สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับกิจกรรมอ่าฉันอยากเป็นช่างภาพ National Geographic ตอนเสือสมิงจระเข้แล้วก็วัวไบซันนะครับผมอ่าเริ่มได้ที่การถ่ายวัวไบซันนะฮะ เรามาจุด teleport ที่ผมมานี่แหละ ก็ทำการถ่ายตอนหลับครับผม เสร็จไปรูปหนึ่งแล้วก็ไปยั่วโมโหมันอีกรูปหนึ่งครับผม แล้วหลังจากที่เราทำการยั่วโมโหแล้วถ่ายรูปเสร็จให้เรา warp ไปตรงที่ผมมาครับผมยาซาดาฮาพูนี่ฮะเพื่อทำการอ่าส่องชีวิตสัตว์นะครับผม เราทำการเข้ากล้องไว้นะผม จนกว่ามันจะเริ่มกินอาหารนะฮะ ต้องขอย้ำไว้ก่อนครับผมว่าพฤติกรรมของแต่ละตัวแต่ละพื้นที่มันต่างกันนะฮะ อันนี้บอกไว้ก่อน คือนั่งเฝ้านานๆมันบางทีอาจจะไม่กินนะฮะหรืออาจจะนานมากอย่างเงี้ย อันนี้คือจุดที่ผมหาแล้วว่าเออโอเค มันสั้น มันไม่ค่อยลีลาเท่าไหร่ โอเคครับผม มาจุดที่สองครับผมก็คืออ่า Spino Crocodile ครับผมก็คือไอ้ไอ้เข้น้ำโขงนะฮะ ก็มาเริ่มแรกเลยมันก็อยู่ในท่าอ่าอ้าปากนะฮะปกติของมันในตรงนี้เนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ลงไปโยกโมโหมันนะผม ลงไปล่อไอ้เข้นั่นเอง จากเมื่อกี้ที่เราลงไปล่อไอ้เข้นะผม ให้เราเดินมาทางซ้ายนะผม เราเจอจระเข้อีกเยอะเลย แล้วทีนี้เราเจอตัวที่นอนพักผ่อนอยู่บนบกครับผมกึ่งกึ่งบกแหละ <laughs> เราก็ได้อีกรูปหนึ่งนะฮะ ทีนี้เราจะมาถึงอ่าสมิงเขายาวครับผม อยู่บริเวณเดียวกับจระเข้ครับผม แต่จะอยู่ก่อนจระเข้เนาะ จะเอามาไว้ตอนคลิปท้ายแล้วกันนะ ก็ทำการอ่าส่องมันนี่ผม มันจะอยู่ในท่าปกติ นี่คือท่าพักผ่อนไอ้ท่าธรรมดาของมันนะฮะ อ่า แล้วจะมีท่าจู่โจมมันครับผม มันจะมีท่าล้างหน้ากับท่าท่านี้นะฮะ ในตัวนี้เราจะได้ท่าจู่โจมกับท่าอ่าล้างหน้านะครับผม มันจะมือปาดหน้าก็คือท่าล้างหน้ามันฮะกับท่าจู่โจม ทีนี้พอเราได้จากนี้เสร็จให้เราวาบมาตรงนี้ครับผม อ่า เพราะว่าสมิงตัวนี้เนี่ยไปทำการเล่นหางครับผม ไอ้ตัวอื่นไม่เล่นหางเลย รอยังไงก็ไม่เล่นนะฮะ ต้องเป็นตัวทางซ้ายนะครับผม อ่า ตัวทางซ้ายครับผม แล้วก็รอไปเรื่อย รอจนแก่กว่ามันจะเล่นหางนะครับผม โอเค กว่าจะหาเจอยากมากครับผม <laughs> ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยผม เจอกันครั้งต่อไป สวัสดีครับ